สวัสดีครับ วันนี้คุณพ่อพาน้องผ้าไหมมาเดินชมบรรยากาศที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ หลังจากไป ฉีดวัคซีนครบรอบสองขวบที่โรงพยาบาลกรุงเทพอุดรนะครับ ตอนช่วงบ่ายๆนะครับ เพิ่งเดินทางมาถึงพลวิสัยตอนสักครู่นี้เองนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็พาน้องผ้าไหมมา ออกกำลังกายที่ลานพญานาคนะครับ อะไรลูก Baby Shark เหรอคะลูก Baby Shark อ๋ออารมณ์ดีนะครับ ตอนได้รับวัคซีน พี่พยาบาลนะครับ จิ้มเข็มก็ร้องไห้นะครับ ตามปกติปกติผ้าไหมไม่ร้องไห้นะครับ มีครั้งนี้ร้องไห้นิดหนึ่งสงสัยจะรู้นะครับ ว่าเขาจะเอาเข็มมาฉีดเลยกลัวนะครับผ้าไหมคะลูก ชอบไหมลูกนะครับ บรรยากาศ บริเวณข้างๆนะครับ เป็นบรรยากาศ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ บรรยากาศดีมาก อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงแห่งนี้นะครับ ในช่วงวันออกพรรษาวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นช่วงมาดูบั้งไฟพญานาคโลกนะครับ เชิญชวนแฟนคลับของน้องผ้าไหม มาชม